ถ่ายน้ำมันเครื่องให้อยู่นะครับ อันนี้ถ่ายของจริงครับ ต้องถ่ายลูกค้าดูครับว่าเราถ่ายน้ำมันเครื่องจริง ติดฟิล์มจริง ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ถ้า <coughs> ยอดจัดเต็มหรือว่าอะไร ไม่บกพร่องอะไรมากมายเราก็แถมให้ลูกค้าได้นะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องติดฟิล์มอะไรพวกนี้ นะครับวันนี้ส่งรถนะครับคันนี้ ส่งรถหมดแล้ววีโก้4ประตูออโต้หายากวีโก้4ประตูออโต้ หายาก นี่ลูกค้าผ่อนเท่าไหร่ไม่รู้ 5,000 กว่าบาทมั้งเพราะว่า ปีน่าจะแค่ 4-5 ปีอะ ไม่จำนวนปีไม่เยอะลูกค้าเลือก จำนวนปีไม่เยอะ อันนี้สวยนะครับ ตัว G ด้วย ตัว G ด้วยไฮลักซ์วีโก้ อ๋อ รอครับเอาไปผ่อน 5,000 นี่ก็ 5,000 6,000 นี่ก็บิ๊กไบค์ นะฮะ4ประตูออโต้ตรงนี้ป้ายแดงเกือบล้าน อันนี้ป้ายแดงเกือบล้านนะฮะ 3,000G 3.0G D4D นะฮะ 0G D4D นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพราะว่าเรามีเยอะ รถเรามีเยอะ ผ่อนถูกๆไททันนู่นไททันคันนู้นนู่นผ่อน 3,800 เป็นเครื่องเบนซินนะ อ๋อแล้วเดี๋ยวจะมีไททันแคปเกียร์โต้เหมือนกัน ไททันแคปเกียร์โต้เหมือนกันเดี๋ยวจะมีเข้ามา Subaru XV ยังอยู่นะ 389เทน่าก็ยังอยู่ เทน่าก็ผ่อน 5,000 กว่าปี 2014 นะ เบนซ์นี่ก็ไม่แพง 270,000 270,000มิลาดนี่ผ่อน 3,800 โน่นพระเอกของเรา 2,900ฟีต้า ปี 2011 12 2,900 ได้ยินไหมเนี่ย โฟกัสเราก็ขายไม่แพงโฟกัสนี่แม่งโคตร โคตรได้ใจลูกค้าเลยแหละไม่เอาเปรียบผู้บริโภคของจริง 3,800 บาท <coughs> เราขาย5ประตูนะ <coughs> เราขาย 199,000 บาท นี่รวมค่าใช้จ่ายหมดแล้วนะที่พูดอ่ะ ค่าจัดค่าโอนค่าประกันนี่รวมให้หมด นะฮะยกเว้นลูกค้าบางคนยอดไม่ถึงนี่ ต้องจ่าย นะครับ สุดหล่อนี่ก็ยังอยู่นะครับ 3,800 บาท สุดหล่อนิสสันอัลเมร่านะครับ 3,800 บาทก็ยังอยู่ แจ๊สก็ยังอยู่นะครับ 4,800 บาท Honda Jazz หล่อๆนะครับจัดทรงหล่อๆนะครับหรือว่าจะเอาหัวเดียวก็มีนะครับ หัวเดียวก็มี หัวเดียว D-Max เครื่อง iTech เครื่องคอมว่าเร็วแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังรอผลิตอยู่เก็บทำความสะอาด ทำเบาะอยู่นะครับ Mercedes ตัวนี้หลังคาแก้วนะป้ายแดงประมาณ3.8 ล้าน ตัวท็อปเลย E ตัว E นะฮะปีเก่าไปหน่อยแต่เราขายถูก 280,000 เตรียมไว้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์ E 240หลังคาแก้วหลังคาแก้วเป็นยังไงก็หลังคาแก้วไง หลังคาแก้วเปิดได้หลังคาแก้วหลังคาซันรูฟนะฮะแก้ว1บาน2บาน แก้ว1บาน2บาน3บานตัวนี้นี่ตัวท็อปสุดนะป้ายแดงนี่แพงมากเอาบอกไปทำนะครับรถหลายปีนะฮะกำลังทำแล้วรื้อทำความสะอาดให้หมดนะครับ รื้อทำความสะอาดให้หมดนะครับตัวนี้200,000เดี๋ยวจะตั้ง 270,000 280,000อ่ะฟังได้ 200,000 กว่าบาท Mercedes-Benz นะ ขับหล่อๆเท่ๆนะฮะคันนี้ก็ขายแล้ว อีโก้ 4ประตูออโต้ขายดี4ประตูออโต้นี่ขายดีเพราะมันขับง่ายไม่เมื่อย4ประตูออโต้ตัวนี้ปี12ขายแล้ว ลูกค้ารับรถไปแล้วอันนี้เอามา <coughs> แก้หลอดไฟเฉยๆ เอาติดนี่ก็ปี12นะ 3,800 ปี12นะ 3,800 บาทยังอยู่ <coughs> อาเวนซ่าพระเอกของเราเหมือนกันตัวนี้ขายดียังอยู่เหมือนกัน2คันอ๋อคันนู้นจองแล้วก็ถ้าใครจะ ซ้อน2ก็มาได้นะฮะซ้อน2แต่ว่าช้อน2ช้อน2ครับ มาได้ แคมรี่ยังอยู่นะครับ อันนี้ขายแล้วนี่ขายแล้วจะส่งบุรีรัมย์ วันสองวันนี้ส่งบุรีรัมย์